สวัสดีครับผม BooM X ครับเอาไม่ใช่ ผมนายคณิศร สิริปัญญาธรครับรหัสนักศึกษา ศูนย์ ห้าหกศูนย์ศูนย์สี่แปดเก้าครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรชา รื่นเกิด รหัสนักศึกษา ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนายอิทธิพลแจ้งเรืองรหัสนักศึกษา ศูนย์หกศูนย์ห้าหนึ่งห้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายต้นตระกาล ผิวผ่อง รหัสนักศึกษา ศูนย์ห้าหกศูนย์ศูนย์สี่เก้าหก ครับ
ไม้จะไปไหนอะ
อ๋อ เราจะไปตลาดน้ำลำพญา ซึ่งตลาดน้ำลำพญาเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลลำพญาอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ซึ่งเราไม่ได้ไปคนเดียวนะ เราไปกับเพื่อนด้วย
ใครอะไปกับใครอะ
นี่บูมและก็นิวไง
แล้วไปกันยังไงอะ
ก็ตอนนี้นะ เราอยู่ที่ม ศิลปากร เรา เราจะนั่งรอรถรถเมล์แล้วเราก็ไปลงที่ตลาด ตลาดแล้วเราก็นั่งรถสองแถว อ่า รถสองแถวเนี้ยมันเป็นสายไป ลำพญา
อะ
เราก็นั่งรถสองแถวไปลงที่หน้าวัดลำพญา เพื่อที่จะเข้าไปตลาดน้ำลำพญา
อ่าแล้วครับ ซึ่งการใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ค่ารถก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ
ไปเราไปลุยเลย
แล้วก็ประวัติความเป็นมาของตลาดน้ำลำพญานะคะ เดิมเนี่ย เป็นชื่อของหมู่บ้านในสมัยก่อนนะคะ ที่เป็นอยู่ในอำเภอบางปลามณฑลนครชัยศรีค่ะ แล้วก็ได้มีการเล่าว่าในรัชกาลที่ห้านะคะพญากรมท่าเนี่ยค่ะ ได้ทำการขุดคลอง แล้วก็ชาวบ้านอีกกลุ่มนะคะ จะเป็นชาวบ้านจีนตั้งบ้านเรือนอยู่ฝั่งตะวันออกค่ะ ของแม่น้ำเพื่อทำการเกษตร งั้นจะจะจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าชาวบ้านจีนและชาวบ้านมอญนะคะ จะผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมอยู่ในตำบลลำพญาตลาดน้ำแห่งนี้นะคะ ซึ่งบริเวณตำบลลำพญาเนี่ยอยู่คู่กับชุมชนมานานนับร้อยปีแล้วค่ะ ต่อมานะคะ ตลาดน้ำลำพญาเนี่ยได้ร่วมมือกับสถานะสถานการณ์ในปัจจุบันก็จะเกิดสภาวัฒนธรรมของตำบลลำพญา แล้วก็วัดลำพญา แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยได้มีการร่วมมือและบูรณาการฟื้นฟูขึ้นมาค่ะ ค่ะ แล้วก็โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมอาชีพและรายได้ให้กับชาวบ้านและเกษตรกรในท้องถิ่น ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงของวัดลำพญานะคะ ให้เป็นแหล่งชุมชน สินค้าเกษตรกร หัตถกรรม และสินค้าพื้นเมืองค่ะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ศึกษาวิถีชีวิตของชาวบ้าน ของวัฒนธรรมที่เขียวขจีของสองแม่น้ำชายฝั่งแม่น้ำท่าจีนค่ะ แล้วก็ตลาดตลาดน้ำเนี่ยนะคะริเริ่มสร้างตลาดน้ำให้คนทั่วไปได้รู้จัก โดยความร่วมมือของสถาบันวัฒนธรรม เพื่อเพิ่มพูนรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นยังจัดตั้งให้เป็นแหล่งชุมชน สินค้าเกษตร หัตถกรรม สินค้าพื้นเมืองต่างๆ และอาหารราคาถูก และที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว มาเลือกชมสินค้าและเป็นแหล่งชุมชน คอยต้อนต้อนรับให้ทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมอยู่นะคะ
แล้วก็ตลาดน้ำวัดลำพญานะครับอ่าเปิดให้บริการครั้งแรกวันที่วันอาทิตย์ที่ห้ากันยาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ อ่าบริเวณหมู่ห้าตำบลลำพญา อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ โดยที่ช่วงแรกๆนะเปิดบริการเฉพาะวันอาทิตย์นะแต่ว่า เมื่อเป็นที่รู้จักอ่ะ อ่าจึงเปิดเสาร์อาทิตย์ และ วันหยุดนักขัตฤกษ์ อ่าเปิดให้บริการตั้งเปิดตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา ก็คือเจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับ บริเวณวัดและชายฝั่งแม่น้ำท่าจีน อ่าเป็น ที่จัดเป็นตลาด น้ำลำพญามาจนมาจนถึงปัจจุบัน
ความสำคัญของสถานที่ ปัจจุบันนะครับ ตลาดน้ำ วัดลำพญาได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เชิงนิเวศที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของนักท่องเที่ยวครับ ที่จะได้พักผ่อน และชื่นชมธรรมชาติบริเวณตลาดน้ำ ซึ่งแต่เดิมนะครับ ตลาดน้ำวัดลำพญา เริ่มแรกมีร้านค้าประมาณ สี่สิบ ร้านครับ และต่อมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จาก สี่สิบ ร้าน เป็นตอนนี้ปัจจุบันมีประมาณ สามร้อย ร้านครับ และมีบริการซุ้มร้านค้า เรือเช่า ร้านค้าส่วนตัว ร้านค้าในแพขนาดใหญ่ ซึ่งร้อยละ แปดสิบ ของชาวบ้านตำบลลำพญาประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำให้สินค้าจากทางเกษตร ผักพื้นบ้านผลไม้ต่างๆ จากส่วนที่ชาวบ้านปลูก และขนมพื้นบ้านที่นำมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่ง และ ในแต่ละวันนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวประมาณ สามพัน คน เฉลี่ยเป็น สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นแปดพัน คนครับ ต่อเดือน
ก็กิจกรรมที่สำคัญเลยนะครับก็จะมี การนวดแผนไทยนะครับแล้วก็กิจกรรมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการพายเรือ ล่องเรือเพื่อไปซื้อสินค้าครับของพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ คนในท้องถิ่นนะครับ แล้วก็จะมีการ ล่องเรือไปไหว้พระ
ค่ะ และกิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรม ชมเรือแจวโบราณ และก็ล่องเรือแพธรรมชาติ ด้านทิศเหนือและทิศใต้ค่ะ เพื่อเป็นการชมธรรมชาติทั้งสองชายฝั่ง แล้วก็วิถีชีวิตของชาวบ้าน
รวมทั้งเป็นการทัศนศึกษาสถานที่สำคัญบริเวณตำบลใกล้เคียง บริการทัวร์ที่จัดให้สำหรับนักท่องเที่ยว
เช่นกิจกรรมที่จะมีแพ็กเกจนะคะ ก็จะมีแพ็กเกจนั่งเรือชม ท่องเที่ยวคลองมหาสวัสดิ์ค่ะ แล้วก็ท่องเที่ยวเรือธรรมชาติ ชมวัดลำพญาค่ะ แล้วก็ แพ็กเกจเมือง ไม้วูดแลนด์ รวมทั้งพักบ้านพักโฮมสเตย์ของชาวบ้านในชุมชนในพื้นที่ของตลาดน้ำลำพญาด้วยนะคะ ค่ะ และประเพณีที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นตลาดเก่ากกพะเยาค่ะ ตั้งอยู่ที่ใต้ของตลาดลำพญานะคะ และเป็นชุมชนจีนตั้งอยู่ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ค่ะ ควบคู่กับชาวมอญที่อพยพมาเพื่อประกอบอาชีพชีพนะคะ แล้วก็ตลาดนี้มีกิจกรรมที่ยังคงอนุรักษ์ไว้ เช่นประเพณีบุญตลาดนะคะ เป็นการทำบุญของตลาด แล้วก็ทิ้งกระจาดค่ะ แล้วก็แสดงงิ้ว และรวมไปถึงการทำขนมเปี๊ยะ และสถานที่ประเพณีที่สองที่เราจะกล่าวถึงก็คือเป็นศาลของแม่ทับทิม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าศาลอาม่านะคะ ศาลนี้เป็นศาลเก่าแก่ที่อยู่คู่กับตลาดของเรา และก็ตลาดก๊ก เก่ากกพะเยาค่ะ ปัจจุบันมีกิจกรรมที่ยังคงอนุรักษ์อนุรักษ์ไว้ควบคู่กับตลาดกกพะเยาก็คือเป็นการทิ้งกระจาดแล้วก็การแสดงงิ้วทุกๆปีค่ะ
ครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของอาหารนะครับ อาหารนะครับ มีมากมายถึงสามร้อยร้านนะครับ อ่า มีอาหารไทย คาวหวานในราคาที่ถูกนะครับ โดยส่วนที่ขายอาหารจะเปิดเป็น แพนะครับ มีแม่ค้านั่งในเรือนะ เพื่อขายอาหาร แล้วก็มีอาหารให้เลือกนานาชนิดเลย เช่น ข้าวหมกไก่ครับ อ่า หมูสะเต๊ะ ปลาเผา ห่อหมก ส้มตำ แล้วก็ขนมบ้าบิ่นนะครับ แล้วก็มีขนมตาลนะครับ เป็นต้นนะครับ ไฮไลท์เลยครับ พลาดไม่ได้เลยก็คือ เมี่ยงกีบบัวนะครับ เป็นการประยุกต์ของใกล้ตัวครับ ที่มีเยอะมาใช้เพื่อเพิ่มมูลค่านะครับ นอกจากนี้นะยังมีขนมไข่ปลาโบราณนะ
ของสินค้า
ที่เป็นขนมหน้าตาแปลกเคี้ยวหนุบที่ไม่เห็นได้บ่อยนะ มีส่วนผสมมาจากลูกตาลครับ คลุกมะพร้าวเพิ่มความหอมมันและน้ำตาลปั้น ขนมโบราณที่เด็กๆชอบครับ
ค่ะ สินค้าที่ระลึกของตลาดน้ำลำพญานะคะ จะเป็นสินค้าส่วนใหญ่ทำมาจาก handmade ค่ะ หรือเรียกว่าเดคูพาร์คค่ะ โดยการทำจากมือทุกชิ้นแล้วก็วาดมือทุกชิ้นจะไม่มีชิ้นไหนซ้ำกันเลยค่ะ สินค้าต่างๆก็จะมีพวกหมวก กระถางต้นไม้ กล่องของขวัญ กระเป๋าตัง กระเป๋าสาน หรือว่าตะกร้าค่ะ ที่ทำมาจากวัตถุธรรมชาติที่เรียกว่าผักตบชวานั่นเอง โดยการนำมาประดิษฐ์ก็จะเริ่มจากการนำผักตบชวานะคะ มาตากแห้งและก็เริ่มจากการสานค่ะ และนอกจากนี้ยังจะมีโรงงาน ที่ทำกระถางต้นไม้ ให้เลือกชมและเลือกดูอีกด้วยนะคะ
สำหรับที่พักใกล้ๆนะครับ ก็จะมีบ้านไร่เกษมสุขฟาร์ม บ้านกุณฑีโฮมสเตย์ บ้านไม้กุณฑี อัชรารีสอร์ทนะครับ แคมป์ลำพญาคาเฟ่ และวูดรีสอร์ท
ก็ขอฝากกลุ่มตลาดน้ำลำพญาของเราด้วยนะคะ อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวตลาดน้ำนี้เยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ที่ช่อง
BooM X ด้วยนะครับผมฟู่